สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ Ruankaew Mobile Channel นะครับ จะนำเสนอเทคนิคการใช้งานมือถือให้ลื่นไหลไม่สะดุดนะครับ โดยไม่ใช้แอปช่วยนะครับ ก่อนอื่นนั้น ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับ เข้าที่การตั้งค่านะครับ เพื่อจัดการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ในอันดับแรกนี้ผมก็ จะเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลและ USB นะครับ ในส่วนของเครื่องผมนั้น ตอนนี้ผมใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน เพราะว่า ข้อมูลที่จัดเก็บภายใน มีอยู่ตั้ง8 จิกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ พอดีแล้วครับไม่เยอะมากและก็ไม่น้อยมากไปนะครับสำหรับตัวผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้งานเยอะก็ต้องใช้
เพราะลงมาเมื่อเช้าเนี่ย ตื่นเช้าหน่อยเดินละอ่อนมาได้
Memory
หลัง
หรือว่า Card SD นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับในส่วนของผมนี้
เนี่ยก็เนี่ยแข่งคิดเช็ค
ใช้งานไปแล้วอยู่ 6.05 จิกนะครับ ในส่วนที่มีทั้งหมดนะครับก็คือ8 จิกนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็มาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า ผมใช้ อย่างไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะแจ้งให้กับเพื่อนๆว่า ในการจัดเก็บข้อมูลนั้นเราใช้งานให้มีพื้นที่ว่างอย่างน้อยนะครับ เพื่อนๆ 10% ขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นอาจจะแยกเป็นหน่วยความจำระบบ มีแอปของระบบนะครับ รูปภาพวิดีโอจริงๆเราก็เก็บไปไว้ใน SD card ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมขอออกจากข้อมูลภายในนิดนึงนะครับ ในส่วนของการ์ด SD นั้นผมก็จะเก็บ เป็นพื้นที่ที่จัดเก็บเป็นข้อมูลสำรองนะครับ เอาไว้ในส่วนของภาพถ่ายวิดีโอเป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆว่าเรา ต่อติดไปพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะมี2ส่วนที่ผมแจ้งไว้1ส่วนก็คือการจัดเก็บพื้นที่ข้อมูล ซึ่งแบ่งเป็น ข้อมูลภายใน ก็คือ ในการเก็บข้อมูลเข้าไปในตัวเครื่อง หรือระบบหน่วยความจำของเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ การจัดเก็บข้อมูลแบบถอดได้ก็คือ Memory นะครับให้เพื่อนๆจัดเก็บไว้ให้มีพื้นที่ว่างอย่างน้อย ทีละ 10% ขึ้นไปนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ อาจจะได้ทำให้เครื่องคล่องตัวนะครับ และลำดับต่อไปนั้นเอาง่ายๆว่าเราไม่ต้องออกจากพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ผมจะเข้าไปในส่วนของพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ แจ้งให้กับเพื่อนๆว่าในส่วนที่2นั้น เราจะมีการ ทำการล้างแคชนะครับ เอาง่ายผมออกนิดนึงก็ได้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็เข้าตรงที่เดิมนี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปที่ จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เขาจะขึ้นแบ่งเป็นว่า หน่วยความจำที่ใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็เลื่อน ขึ้นไปนะครับ จะมีข้อมูลแคชนะครับในแถบข้อมูลแคช104 MB นี่นะครับในส่วนนี้ เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูล แจ้งว่า เด้งขึ้นมานะครับแจ้งว่าล้างข้อมูลในแคชหรือไม่นะครับการทำงานนี้จะล้างข้อมูลในแคชของทุก แอปพลิเคชันนะครับเราก็กดตกลงไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวข้อมูลในแคชก็จะทำการทำความสะอาดก็เหลือ 1.36 MB แค่นั้นนะครับเป็นการล้างขยะล้างทำให้ หน่วยความจำที่ไม่ต้องการหรือว่าเป็น ขยะในส่วนที่ไม่ต้องการนั้น ทิ้งไปนะครับและสะอาดขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะขอกลับออกมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ มาดูกันนิดนึงยังอยู่ที่การตั้งค่านะครับ มาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับก่อนที่ผมจะได้ให้เพื่อนๆดูการใช้งานจริงนะครับ ผมก็ใช้ มือถือธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน 6.0 Lenny 3 นะครับ ช่วงนี้ใช้ ไวโก้อยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เลื่อนไปนิดนึงนะครับเข้าไปที่ ซิมการ์ดนะครับ ซิมที่ผมใช้นะเพื่อนๆลองมาดูแถบซิมที่แนะนำหรือว่าแถบข้างล่างนะครับ3แถบข้างล่างนี้นะครับคือข้อมูล ก็คือข้อมูลมือถือนะครับผมใช้ของ MY นะครับเห็นไหม ในส่วนของ ซิม2นั้นผมใช้ AIS เพื่อทำการไว้โทรนะครับแต่ว่าสามารถโทรได้ทั้งสองนะครับ ถ้าจะโทรก็ถามทุกครั้งนะครับข้อมูล SMS ก็เหมือนกันนะครับ แต่ข้อมูลอินเทอร์เน็ตนั้นผมก็ใช้ MY นะครับ ผมจะเช็คให้กับเพื่อนๆดูว่าผมใช้โปรอะไรก่อนนะครับ ในส่วนนี้ ผมก็ขอเช็คนิดหนึ่งดอกจัน905ดอกจัน00สี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ใช้ โทรด้วยไมค์กันแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นของผมนะครับตอนนี้ก็คือ My Super คุ้มนะครับอันนี้ก็ไม่ได้โปรโมทให้ใครนะครับอันนี้คือเล่าประสบการณ์ความเป็นจริงที่ได้ใช้งานอยู่จริงๆนะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับ ผมก็กลับออกมานะครับโดยเฉพาะโปร Super My Super คุ้มก็คือ My by Cat มีความเร็วอยู่ที่ 384 kbps นะครับ ความเร็วเน็ตนะครับ แล้วก็ใช้งาน 1 เดือนนั้นจะเสียค่าบริการ 99 บาทบวกภาษีมูลค่าเพิ่มไปนะครับ หลังจากเพื่อนๆก็ดู รายการ ที่ผมได้แจ้งให้กับเพื่อนๆไว้นะครับ ผมก็จะเข้าไปอยู่ที่การใช้งาน จริงครับอ๋อลืมไปนะครับขอกลับมานิดนึง ผมต้องเข้ามาที่ทดสอบ Speed Test สักนิดหนึ่งนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ผมใช้ 4G Mark นะครับแอปนี้เพื่อทดสอบ Speed Test ในช่วงเช้านี้นะครับในการรีวิวของผม เพื่อนๆดูมุมซ้ายบนนะครับที่เป็นลูกศรกลับหัวนะครับ มีความเร็วค่าของปิงอยู่ที่ 76 ms นะครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าหลังจากที่ผมได้ ทำการล้างแคชแล้วก็ จริงๆแล้วในการใช้งานทุกครั้งนะครับผมจะต้อง restart เครื่องหรือว่าบูตเครื่องนะครับ1ครั้งนะครับเห็นไหม ดูการใช้งาน ค่าของการดาวน์โหลดนะครับ 4.6 เมกนะครับ แล้วก็ค่าอัปโหลดนั้น 2.5 เมกนะครับ โดยเฉพาะ SIM 3G นะครับเห็นไหมฮะที่ผมใช้นะครับก็แจ้งอยู่ใน หน้าจอนะครับ ผมจะออกจาก การทดสอบ Speed Test นะครับเพื่อเข้าไปสู่ การใช้งานลองดูใน YouTube ก็แล้วกันนะครับ ผมเข้าไปที่ตัวอย่างหนังก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาเรื่องอันนี้ก็แล้วกันนะครับตัวอย่างหนังไทยนะครับ
พวกคุณอย่างเดียวแต่จะทำให้พวกคุณไม่ต้องเป็นตำรวจอีกเลย
ครับเรามาดูเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับ
มีความเสี่ยงโรคหัวใจไตไขข้อเบาหวานความดันไม่ผ่านการประเมินหรือว่าตายฮะ
เห็นไหมฮะ
เพราะเราต้องเกิด
ไม่น่าเชื่อว่าบางครั้ง
อะไรวะไม่เคยได้ยินเหรอเท่าหนังน้อยโลกเนี่ยคนดังหนัง 38 คนเลยเว้ยดูทรงแล้ว
การใช้เน็ตที่ถูกก็อาจจะทำให้ เราใช้งานได้
จะไม่รอดแน่
ดีเหมือนกันถ้าเรารู้จักวิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู การตั้งค่าตอนนี้
หาแดกที่ไหนวะ
คุณภาพก็อยู่ที่ 360p นะครับเพื่อนๆ
เราก็พิสูจน์
ก็ถือว่าใช้งานได้
ว่าพวกเราอ่ะไม่ของจริงเว้ย
ครับไม่กระตุกนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ การใช้งานขนาดนี้ผมก็ถือว่า ใช้งานได้แหละครับ